ตอนนี้เมื่อเราทราบปัญหาหลายๆเรื่องแล้วเราถึง มาเร่ง จัดตั้ง กองบัญชาการ นะครับทั้งส่วนหน้าส่วนสนับสนุนนะครับเพื่อแล้วก็ใช้สถานการณ์ฉุกเฉิน ใช้พรบสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยในพรก.โทษทีสถานการณ์ฉุกเฉินในการกำกับดูแล ใครครับใครครับ แล้วก็แล้วแต่เขาครับ รัฐบาลไม่ได้ช้าครับคนทำงานไม่ได้ช้า
สนับสนุนโดย OR เติมเต็มโอกาสเพื่อทุกการเติบโตร่วมกัน
ตอนนี้ที่พื้นที่เนี่ยก็มี ทุกหน่วยงานนะครับระดมช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอยู่ที่นั่นอยู่แล้วนะครับแล้วเรากำลังกระจายคนเข้าไป รับพี่น้องประชาชนในทุกที่ ตอนนี้ท่าน รองนายกรัฐมนตรี ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม นะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมท่านรองพิพัฒน์ด้วยนะครับ ท่านรองนายกรัฐมนตรีธรรมนัส ท่านรองนายกรัฐมนตรีพิพัฒน์ท่านรัฐมนตรีคมนาคมนะครับ กำลังเดินทางสองท่านอยู่ในพื้นที่แล้วท่านคมนาคมเพิ่งเดินทางออกไปเมื่อประมาณ1 ชั่วโมงที่ผ่านมา
จำเป็นต้องกางพื้นที่ดูเลยไหมคะเพราะว่าบาง
ทางในการปฏิบัตินะครับ เขากำลังทำหน้าที่อยู่นะครับ
ในเรื่องของกรมอุตุนี่มีอะไรต้องแจ้งเตือนประชาชนไหมคะเพราะปริมาณน้ำมันสูงขึ้นสูงขึ้นอยู่ตอนนี้พายุจะมาเติมหรือเปล่า
ก็ตอนนี้เราก็ ต้อง ไปบริหารสถานการณ์เรื่องการระบายน้ำ ทำหลายอย่างควบคู่กันไปนะครับแล้วก็เรื่องของ อาหาร เรื่องของ วัสดุในการดำรงชีพ นะครับทุกอย่างตอนนี้มีความพร้อมอยู่ ทางเหล่าทัพก็ได้จัดเตรียม นะครับ ยานพาหนะต่างๆทั้งเครื่องบินทั้งเฮลิคอปเตอร์ ทั้งเรือทั้งรถนะครับระดมกันลงไปช่วยเหลือพี่น้อง ในพื้นที่เกิดเหตุ
ความล่าช้าก่อนหน้านี้ค่ะมันเป็นเพราะ
มันไม่ได้ล่าช้าครับ
เสียงสะท้อนของประชาชน
ครับแต่ว่าในการปฏิบัติมันไม่ได้ล่าช้าครับ
มันติดขัดในเรื่องอะไร
ไม่ได้ติดขัดครับทำงานกันอย่างเต็มที่ครับในช่วงที่มันเกิดเหตุใหม่ๆทุกคนต้องกระจายกำลังกระจายทรัพยากรกระจายกำลังพลลงไป ช่วยเหลือ ชีวิตนะครับความปลอดภัยกับพี่น้องประชาชนเป็นลำดับแรกก่อนตอนนี้เมื่อเราทราบปัญหาหลายๆเรื่องแล้วเราถึง มาเร่ง จัดตั้ง กองบัญชาการ นะครับทั้งส่วนหน้าส่วนสนับสนุนนะครับเพื่อแล้วก็ใช้สถานการณ์ฉุกเฉิน ใช้พรบสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยในพรก.โทษทีสถานการณ์ฉุกเฉินในการกำกับดูแล
มันมีการ วิจารณ์ว่ารัฐบาลตั้งศูนย์วอร์รูมในการเผชิญเหตุในการจัดการปัญหาค่อนข้างช้า
ใครครับใครครับ
มีนักวิชาการ
ก็แล้วแต่เขาครับ รัฐบาลไม่ได้ช้าครับคนทำงานไม่ได้ช้าครับ
ความรู้สึกของประชาชนณขณะนี้เนี่ยเขายังอยากให้รัฐบาลช่วยเหลือ
ช่วยเหลือเต็มที่ครับช่วยเหลือเต็มที่ครับตอนนี้ทุกอย่างที่มีอยู่ระดมลงไปอย่างเต็มที่นะครับงบประมาณนะครับ ทรัพยากร แล้วก็การสนับสนุนจาก ทุกองค์กรนะครับ ที่ รัฐบาลกำกับดูแลอยู่ตลอดจนความร่วมมือที่เราได้มาจากทาง องค์กรต่างๆทางภาคเอกชนนะครับเราก็สนับสนุนลงไปอย่างเต็มที่
ตอนนี้สถานการณ์โรงพยาบาลเนี่ยค่ะก็ถือว่ามันวิกฤตแล้ว3โรงพยาบาลน้ำท่วม
ครับก็เนี่ยก็ต้องทำงานร่วมกันน้ำเนี่ยมันทำลายพวกวงจรไฟฟ้าต่างๆได้แต่เราก็ มีรถ generator นะครับทั้งของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับเข้าไป standby รออยู่แล้วก็จัมแล้วก็ระดมคนจาก การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ในภาคส่วนอื่นๆเนี่ยลงไปโดยเฉพาะยิ่งช่างไฟนะครับไป ให้มีความมั่นใจว่าในสถานที่ที่ ต้องดูแลผู้ป่วย นะครับจะต้อง มีไฟฟ้า โหลดไว้อยู่ตลอดเวลานะครับการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยก็ต้องมาวางแผนทางแพทย์เขาก็บอกไม่ใช่ว่าอยากจะ ผู้ป่วย ICU ไม่ใช่ว่าจะเคลื่อนย้ายกันง่ายๆเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถที่จะทำให้มี ไอ สาธารณูปโภค ที่ใช้งานได้อยู่ตลอดเวลาเราก็ไม่จำเป็นต้องย้ายเคลื่อนย้ายนะครับ
ตอนนี้ทางหน่วยงานนะคะมีข้อมูลในการที่จะเข้าไปช่วยอพยพประชาชนแต่ละจุดแต่ละจุดมีกี่จุดและตอนนี้ยังตกค้างประมาณเท่าไหร่
ครับในรายละเอียด เดี๋ยวผม จะให้โฆษกแถลงนะครับ
ท่านนายกคะท่านนายกไหนๆก็ได้ประชุมเรื่องสถานการณ์แล้วพอจะเล่าแผนระบายน้ำ
เดี๋ยวให้โฆษกแถลงครับครับ
เพราะว่าประชาชนก็
ครับมันมีหลายหน่วยงานหลาย ภารกิจนะครับก็ เดี๋ยวจะตั้งเป็นคณะโฆษกที่จะ แถลงเหตุการณ์ในแต่ละวันเหมือนสมัยที่เราทำตอนโควิดนะครับทุกวัน ก็กำลัง set up กันนะครับครับ
ท่านนายกเองจะมี war room อะไรอยู่ที่ตึก
war room ก็จะอยู่ที่ตอนนี้ก็ จะเซตไว้ที่ตรงตึกภักดีบดินทร์นะครับ ไม่ใช่ war room ก็คือศูนย์ปฏิบัติการที่เราจะเชื่อมต่อกับทาง หน่วยหน้านะครับตอนนี้ทาง หน่วยงานต่างๆก็ลง ไปจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการแล้วและตอนนี้คนที่จะ รวบรวม การดำเนินการทั้งหมดก็คือผู้อำนวยการสถานการณ์นะครับ
คือตอนนี้รัฐบาลยังคุมสถานการณ์ ได้อยู่ใช่ไหมครับ ไม่มีอะไรเกินมือถูกไหม
เราก็ควบคุมสถานการณ์ ไม่ใช่ควบคุมอย่างเดียวเราก็ต้องดำเนินการช่วยเหลือแล้วก็บรรเทาสถานการณ์นะครับให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ คือ องคาพยพทั้งหลาย นะครับก็ระดมไปอยู่ในพื้นที่หมดแล้ว
รัฐบาลจะมีการบอกแผนให้ประชาชนรับทราบสถานการณ์ค่ะเพราะว่าเหมือนตอนนี้เขาเดากันเองว่าตรงไหนปลอดภัยไม่ปลอดภัย
รัฐบาล ต้องไม่ใช่รัฐบาลหน้างานเนี่ยนะครับเขาก็จะต้องไปดำเนินการให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างดีที่สุด เรามีตอนนี้มีทั้ง ในการดำเนินการนะครับก็ระดมทางด้าน กรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยนะครับตัวท่านอธิบดีก็อยู่ในพื้นที่อยู่แล้วนะครับตอนนี้ยกระดับ ขึ้นมาเป็นระดับภัยระดับที่4นะครับซึ่งตรงนี้ก็เท่ากับว่ากรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเนี่ย ซึ่งผมจะมอบหมายทางท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์นะครับเพราะว่าจริงๆคือมท.1 ตอนนี้มท.1 มาเป็น มา บัญชาการใน สถานการณ์ ฉุกเฉินอยู่แล้วนะครับก็จะให้ปลัดกระทรวงมหาดไทยทำหน้าที่ ในด้านงานของกระทรวงมหาดไทยที่สามารถที่จะ ขอความร่วมมือหรือแม้กระทั่งสั่งการข้ามหน่วยได้นะครับก็เป็น2หน่วย
ท่านนายกมี deadline ไหมครับว่าต้องอพยพคนออกจากบ้านเรือนให้หมดภายในวันไหนวันเมื่อไหร่
Deadline มันไม่มีนะครับเราก็ต้องพยายามเอาออกมาให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับแล้วก็สถานการณ์ถ้ามันคลี่คลายลงนะครับเราก็ต้องเร่งเข้าไป ฟื้นฟูนะครับเข้าไป ดูแลแล้วก็ทำให้เกิดเขาเกิดความมั่นใจว่าในช่วงที่เขากำลังกลับเข้าไป นะครับหรือว่ายังใช้ชีวิตอยู่ ในบ้านเรือนของเขาได้ต้องมีพวก เครื่องยังชีพทั้งหลายไปให้เขาด้วยนะครับ
อุปสรรคในการอพยพนี่คือ
ในหลวงทรงห่วงเรื่องของการอพยพคนนะคะตรงนี้
ทรงเป็นห่วงก็พระราชทาน พระราชกระแสมานะครับแล้วก็ได้ มีการ ทำมีพระราชทานสิ่งของเครื่องใช้ที่ให้ไปดูแลด้วยนะครับส่วนในเรื่องของการระดม สรรพกำลังต่างๆนะครับพวก ยวดยานพาหนะเครื่องมือเครื่องไม้อะไรทั้งหลายเนี่ยตรงนี้เป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่เราได้เร่งดำเนินการไปแล้วนะครับ